แม้เราไม่ได้เป็นเป็นดอกซากุระ ก็จงอย่ารังเกียจที่เกิดเป็นแค่ดอกหญ้าเพียงแต่ขอให้เราเป็นดอกหญ้าที่งดงามที่สุด ไม่ได้เป็นภูเขาฟูจิที่เขาเลื่องลือใช้ไรคุณค่าไม่ได้เป็นอาทิตย์ที่ว่าจงเป็นดารา ในยามราตรี จะเป็นอะไรก็ตามจงเป็นเสียอย่างหนึ่ง และพึงพอใจในสิ่งที่เราได้เป็น เป็นอะไร ไม่ใช่ปัญหา สำคัญที่ว่าจงเป็นอย่างดี เป็นให้ดี ที่สุด เป็นให้ดี ที่สุด เป็นให้ดี ที่สุด